ワンピース海賊無双4ってな。
สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ผมเนครอสเอง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม One Piece Pirate Warrior ภาคที่ 4 part ที่ 4 แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หรือว่า part นี้นะครับเนครอสจะปรับเปลี่ยนแนวทางการพากย์เช่นเดิม ซึ่งหลังจากที่ดู part 1 part 2 part 3แล้วเนี่ยรู้สึกว่าแต่ละ part ที่เนครอสทำนะครับค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันสัก part เลยเนาะซึ่ง part แรกเนี่ยก็จะเป็น part ที่มาริกิก๊อกสนองกองแกงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่สำหรับ part ที่2เนครอสก็จะแอปเสียงใช่ไหมล่ะและ part ที่ 3 ที่ลงไปล่าสุดนะครับ part นี้รู้สึกว่าจะใช้โปรแกรมตัดต่อเสียงแล้วก็บีบอัดเสียงนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้อรรถรสในการรับชมเนี่ยดูมีระดับขึ้นมานิดนึงแต่ว่าบางตัวละครก็ยังทำได้ไม่ดีพอสำหรับ part ที่4นะครับเนครอสอยากให้ทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้เนี่ยไปแนวทางเฮฮาสักหน่อยดีกว่าเนาะเอาละครับสำหรับ part นี้เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า ซึ่งเราก็ยังอยู่ในอาราบัสตาเช่นเดียวกันนะครับและอาราบัสตาเนื้อเรื่องต่อมานะครับจะเป็นเนื้อเรื่องที่3นะครับซึ่งเนครอสเคย cast ไปแล้วล่ะทีนี้เหมือนเดิมครับไฟล์ cast เสีย <laughs> ก็เลยต้องมา cast ใหม่นั่นเองตอนนี้มีชื่อว่าสู้ตายไร้ปานีลูฟี่ vs ครอคโคไดนั่นเองในเรื่องย่อนะครับกลุ่มหมวกฟางและวีวีรีบไปยังอาราบัสตาที่กำลังจะเข้าสู่สภาวะสงครามแต่ครอคโคไดกำลังตามหลังพวกเขามาติดๆและเรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยครับผม จะไปไหนอย่างนั้นหรือคุณลูกค้า
ว้ายอกอีแป้นจะแตก
เฮ้ยได้ยินเสียงชะนีร้อง เอาเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าคุณวีวีเฮ้ยไอหัวมอดนั่นมันบทกูไว้พวกนายน่ะไปกดเงินที่ตู้ ATM กันก่อนเลย และกลับมาจ่ายให้ฉันที่หลังเดี๋ยวฉันจะคุยกับเจ้าของร้านให้ คุณลูฟี่คะ ฉันมีสิ่งที่จะต้องบอกคุณให้ได้เงินของฉันมันหมดตั้งแต่กลางเดือนแล้วเชียร์อะไรนะ ทำไมไม่รีบบอกให้เร็วกว่านี้ คุณลูกค้าจะกินแล้วชักดาบไม่ได้นะผมให้เวลาคุณลูกค้าแค่3 นาทีจ่ายเงินมาซะรวมทั้งในส่วนของเพื่อนๆของคุณลูกค้าด้วยไม่งั้นคุณลูกค้านะเจอดีแน่ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ฮึก็ไม่เท่าไหร่นี่นี่เจ็ดเทพโจรสลัดแล้วไงล่ะครับ นี่เนี่ยนี่เนี่ยหนวกหูหน้าเจ้าจระเข้ซ้ายเรียบร้อยครับกาแตกพุ่งไปหนึ่งที รับไปซะคอนยักษ์ยางยืด ไปไหนแล้วพุ่งก่อนนี่เนี่ย เกาะมันจะมาแล้วเกาะเต็มไวมากพอเกาะมันเต็มแล้วรู้สึกว่ามันจะลอยด้วยนะ <laughs> นี่อ่ะนี่อ่ะนี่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 นะ ลอยแบบนี้มันตียากนะมุมกล้องมันไม่ยอมหันให้ พายุหมัดยางยืด นี่นะนี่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  รับไปอีกซะ นี่นะนี่นะนี่นะนี่นี่แน่ เลิกเล่นเพียงเท่านี้แหละเลิกเล่นอะไรไม่ได้จะเล่นอยู่แล้ว มันตียากจริงนะคุณผู้ชมนี่แน่อ่ะเรียบร้อยครับ จู่ๆคอกโคไดก็ใช้งานหลุมทะเลทรายไม่เป็นไร รู้สึกว่าหลุมนี้จะเป็นหลุมดูด boost แล้วก็ ultimate อัดไปเลย ไหนไม่รู้จักทรายดูดอย่างนั้นเหรอ รู้จักแต่ว่าลูฟี่เขาไม่รู้จักนี่แน่มานี่ซะดีๆให้ฉันตีเข้าที่หน้า หอยเม่นยางยืดอุ้ยตีไม่โดน <laughs> ตียากมากเลย ระวังทรายดูดได้เลยไม่ต้องห่วงครับตอนนี้เดี๋ยวอัดคอกโคไดให้ปิวใกล้ตายแล้วเนี่ย ขอนยักษ์ยางยืดและตามด้วย หมัดตรงตรงตรงนี่แน่ หัวหม่งยางยืด พายุหมัดยางยืดเรียบร้อยโดนเต็มๆและตามด้วยขอนยักษ์ยางยืดโดนอยู่ฮะ กาดใกล้มาแล้วกาดมาไวมาก ultimate ลดกาดไปก่อนครับ นี่แน่ อุ้ยเข้าหรือเปล่าไม่รู้ว่าเข้าไหมนี่อ่ะหรือว่าตีทะลุเกาะวะ ultimate เมื่อกี้นี้ ขอนยักษ์ยางยืดอุ้ยเรียบร้อยครับตกกาดแล้วกาดตกแล้วนี่อ่ะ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 นี่แน่ นายไม่รู้จักพลังของพระเอกอย่างนั้นโอ้ยโดนปลดกาดมาพายุหมัดยางยืด เรียบร้อยครับ และตบท้ายด้วยหมัดตรงค้อนยักษ์ยางยืดอ้าวตายซะละ
ฝีมือไม่เบานี่คุณลูกค้า
หุบปากและแดกกำปั้นกูซะ
แต่ว่า มันหมดเวลาแล้ว ก็อย่างที่ผมบอก ผมต้องการเงินค่าก๋วยเตี๋ยวที่ผมบริการให้กับคุณ มันก็มีอยู่เยอะแยะเลยล่ะนะ ไอ้พวกกินแล้วชอบชักดาบนะ่ะ คุณก็อาจจะเหมือนกับพวกนั้นคุณลูฟี่ ที่ว่าเหมือนน่ะ ก็คือทุกคนที่ชักดาบจะต้องเสียตูดให้กับผม
เสียตูดกันเหรอ
แต่ว่าคุณน่ะ ผมยกเป็นในกรณีพิเศษ เพราะว่าคุณสั่งไข่ดาวด้วย
ไข่ดาวกูสั่งไม่ไหม้แต่มึงทอดมาซะดำปีเลย
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะออกมาแบบไหน แต่เพราะว่าคุณสั่งแล้ว คุณก็จะต้องจ่ายยังไงล่ะ
อาหารที่กินเข้าไปมันสกปรกกูจะไปฟ้องอย.อย.ที่ไม่ได้ย่อมาจากอร่อยแต่เป็นองค์กรอึ่งยายอง
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพาสุธาร้องยังไงต่อไปทีนี้ กูจำเนื้อได้แค่นิดเดียว อุ๊ย ได้กลิ่นผู้ชาย อยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่ไง ทำไมเธอถึงไม่ยอมจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวล่ะ มันไม่อร่อยอย่างนั้นหรอ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ต้องจ่ายนะ ก็เพราะว่าเธอเป็นคนกินนะ
มันไม่อร่อยและแถมไข่ดาวยังไม่อีกด้วยนะ
เธอสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษใส่ไข่ดาวอย่างนั้นหรอ
ถึงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวและไข่ดาวมันห้ามสั่งได้ยังไงกันฟ้า เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ part นี้ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆเลยนะ ซึ่ง part หน้านะครับเดี๋ยวเนคอสกะไว้ว่าถ้ามันสั้นแบบนี้อีกเดี๋ยวจะทำเป็น2 part ติดต่อกันเลยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เนคอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมมาจนถึงณขณะนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอบ๊ายบายครับผม